สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟาร์มเพาะเห็ดนะคะ เชื่อไหมคะว่า ไม่รู้เลยว่าหลังบ้านปุ๊กข้างบ้านกำแพงกั้น ทำเพาะเห็ดด้วยนะคะ ปุ๊กมาตามน้องแมวแสนดีหายนะคะ ไปหลายวันแล้ว ไม่เจอนะคะนี่นะคะ เพาะเห็ดขายนะคะ ค่ะ นี่ดอกนี้สวย อันนี้สวยมาก นี่นะคะ การเพาะเห็ด อันนี้เห็ดอะไรเห็ดนางฟ้าเหรอ เห็ดนางฟ้านะคะ
นางฟ้าสีขาว
นางฟ้าสีขาวค่ะ ดูสิคะ อาชีพเสริม นี่นะคะ
รายได้เสริม
รายได้เสริม ขายกิโลเท่าไหร่เอ่ย
ขายไปถุงละยี่สิบ
อ๋อ ถุงละยี่สิบบาทเขารับ
ก็ยังขายให้เขาขายต่อ
เขารับซื้อถุงละยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะอย่าพึ่งนะคะ ขอถ่ายสวยๆก่อนนะคะ สักสองสามนาทีนะคะ สวยมาก ปุ๊กไม่รู้เลย ถ้าแม่มาตามแสนดีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เจ้าของฟาร์มใจดีมากเลยนะคะ ให้ปุ๊กถ่ายด้วยนะคะ นี่นี่นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตอนนั้นปุ๊กก็เอามา มาเพาะนะ แต่มันไม่ขึ้น ความชื้นมันไม่ได้หรือเปล่าปุ๊กก็ไม่รู้ ใช่ไหมเจ๊
ประมาณไม่รู้แต่ฉันก็เคยเพิ่งจะทำเลย
เหรอ มันต้องเพาะลงเรือนแบบนี้หรือเปล่า
ดูในดูในเฟซบุ๊กก็เลยทำหัดทำ
เหรอ ซื้อไอ้นี่มาก้อนละเท่าไหร่อะตอนนั้นปุ๊กซื้อก้อนเท่าไหร่สิบห้าบาท
สิบบาท
สิบบาทเหรอ อ๋อ ถ้าเราซื้อเยอะ ถ้าเราซื้อเยอะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ที่โบโบนี่มันออกไปแล้วเหรอ
จ้ะ
นี่กำลังออกใหม่นะคะ นี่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  นี่นะคะ
มันกำลังขึ้นมันจะเป็น
นี่กำลังขึ้นนะคะ นี่ นี่ นำเสนอช่อนี้นะคะ นี่นะคะ มีเสียงไก่ด้วยนะจ๊ะ เสียงไก่ นี่นะคะ เสียงไก่ไก่ ไก่ร้องหาคู่
มันจะไข่
มันจะไข่เหรอ ปุ๊กไม่รู้ ไก่ร้อง
ขายไข่ด้วยนะ
ขายไข่ด้วย โอ้ยไม่ต้องไปซื้อไก่เลยนะเนี่ย ปุ๊กไม่รู้เลยอะเนี่ย ทุบกำแพงตะจง อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เอง
ไก่ขายถูกถูกไข่ถูกกว่าท้องตลาดอีก
เหรอ มีทุกวัน
แพงอะ น้องบอมก็ขายเขา
มีทุกวันไหมไข่
ต้องต้องถามเจ้าของเขาเพราะว่าเราเป็น
เหรอ ดีเนาะรายได้เสริมเนาะไม่ต้องไป
เออทำแก้มมึงไงแก
ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสีขาวนะคะ นี่นะคะ เหลือเชื่อมาก ปุ๊กไม่เคย ได้มา หลังบ้านปุ๊กเลยนะคะ ที่กำแพงกั้น มาตามแสนดีค่ะ แสนดีหาย ไม่กลับบ้านกลับช่องค่ะ แสนดีก็มาอยู่ที่นี่แหละค่ะ แต่หาไม่เจอนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วจะ จับไปให้นะคะ ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะคะ นี่ก็ยังไม่ออกนะคะ เขาซื้อมาจากราชบุรีนะคะ ก้อนละ สิบบาทนะคะ แต่ตอนนี้คือ เขากำลังเก็บขายนะคะ เก็บขายจ้ะ เก็บส่งตลาดนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ปุ๊กได้ไอเดียใหม่แล้ว ที่ตลาดรับซื้อ โอเคเลย นี่นะคะ พอเห็ดเรา ตลาดเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วยนะคะ นี่ออกเยอะเลย อันนี้นะคะ นี่นี่ ออกเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ นี่สวยมาก ต้องซื้อหลายๆก้อนนะคะ หลายๆร้อยก้อนนะคะ จะได้ราคาถูกนะคะ นี่นะคะ นี่ อืม จะเสร็จแล้วจ้า สวยมากเลยจ้า ขอบคุณนะคะ
สาเกกินเป็นไหมเจ๊สาเก
ค่ะ
สาเกกินเป็นไหม
สาเกกินไม่ได้ปุ๊ก แพ
อ๋อ้ อ๋อใช่ใช่เนาะ
กินไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ช่อนี้สวยมากนะคะ อันนี้สวยนะคะ สวยนะคะ ขาวสะอาด สะอ้าน
นางฟ้าสีขาว
นี่นะคะ เห็ดนางฟ้าสีขาวค่ะ สมชื่อจริงๆนะคะ เห็ดนางฟ้าสีขาวค่ะ ค่ะ เราก็มาต่อด้วย ฟาร์มไก่นะคะ ฟาร์มไก่ไข่ นี่นะคะ มีแต่ไก่น่ารักน่ารัก ตัวอวบๆทั้งนั้นเลยไก่ นี่นะคะ เขากำลังไข่อีกนะคะ กำลังไข่ เดี๋ยว ที่ไข่ก็น่ารักใช่ หืม ดูสิ โอ้ย น่ารักใช่ที่ไข่เขา <laughs> น้องบอมนะทำน่ารักเนี่ย <laughs> ดูสิ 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 นี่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  ว่าไงคะ เอาว่าไงคะ วันนี้ไข่กันหรือยังคะ ไข่กันหรือยังเอ่ย อืม ไข่กันหรือยังเอ่ย หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลย อืม สวยนะเนี่ย ดูสิ ดูสิ น่ารักชะ ดูดูดูน่ารัก น่ารักชัง เอากินอาหารกันใหญ่เลย ฟาร์มไก่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณเจ้าของฟาร์มไก่ฟาร์มเห็ดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ